หยุดนี่คือการปล้นเฮ้ยจงยกมือขึ้นซะ อ่า แล้วส่งเงินในธนาคารมาซะ ได้เลยครับ เออ อุ้ย ฮู้ จะเท่าไหร่กันนะ เยอะเลยเฮ้เก็บปืนก่อน โอเค ไปเลย อู้เงินเยอะเลย คือเก็บมาให้หมด โอเคตอนนี้เก็บเงิน ต้องเก็บเงินเออไม่นะเมื่อกี้ฉันขาขาดโอเคแต่ไม่เป็นไร เพราะฉันมียารักษาอยู่ ที่ไปเร็วๆอ่าผมก็ขาขาดขาขาดจะตายไปซะ โอเคไปเร็ว โอเค ฉันจะมาฝากเงิน ดูข้างหลังก็ก่อนสิครับฮะอะไรอ่ะ โอ้นั่นโจรนี่นะเฮ้ยมีคนมาว่ะ ดูดิดูดิลูกน้อง มีคนไม่รู้เรื่องเข้ามาด้วยฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ให้นะครับเฮ้ยมันจะเอาโทรศัพท์ เฮ้ยมันจะเอาโทรศัพท์ให้ มันจะเอาโทรศัพท์ให้